ที่เห็นผู้ใดเป็นหมู่ในเฟซน่ะก็ไปเบิ่งเปียง
โอ้ เออ
เขาเจ้าถือบางคนเขาเจ้าก็ว่า
อืม
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อเกิดมาหัวแต่เคยเห็นเงินแสนบางคนก็หัวแต่เคยพ้อเงินล้าน
เออ โอ้
โอ
โอ้
้
ค่ะ
อืม
เจ้าถือคักตัวนี้
อืม
เลขมันบ่ได้กลับ
โอ
อืม้
ถึงมันมีเลขตัวเดียว
อืม
อืม
41กับ4441ซื้อบ่ได้ว่าซั่นเขาว่า
โอ้
เขาเลยลำ44
ครับผม
เออ
41เขาอันปะนะ
เออ เอาบอกที่ไปที่มานี่เจ้
44
CC นี่มาจากไส
โอ้ย44นี่ก็คือตอนกลางคืน
ครับ
อืม
คืนนั่นน่ะ
อืม
ข่อยฝัน
คืนสุดท้ายบ่
คืนก่อนสุดท้ายอยู่
โอ
ครับ
คืนก่อนสุดท้ายข่อยฝันมา
้
ข่อยไปแขวนอูนอนอยู่กรุงเทพพุ่นน่ะ
ปาดโธ่
แขวนอูขวางถนนเขาถนนคอนกรีตน่ะแต่ว่าบ่แม่นถนนใหญ่บ่แม่นสุขุมวิท
เออ เออๆ อืม
บ่แม่นถนนเป็นถนนอัน
อืม
ถนนเขาซอย
อ๋อเป็นซอย
เป็นซอยแต่ว่ายังเป็นถนนรถแล่นเนี่ยสองเลนน่ะข่อยไปแขวนเปนอน
นะครับผม เออๆๆ ขวางทางละงางเลย
นุ่งกระโจมอกพร้อมเด้
เออ
อืม
นุ่งกระโจมอกไปแขวนอูนอนอยู่กลางถนน
นุ่งกระโจม
อืม
ค่ะ
ครับผม
หวยเจ้าของอ้นต้นอ้นต้นนี่อ้าว
ไหนล่ะ
อือ
ตาไหวมาออกมาก่อนลูกออกมาก่อนเร็วๆมาสวัสดีตาไหวเพิ่นล่ำบวงสรวงเพิ่นล่ำแก้บนให้
เออ โอ้ เอามาเนยๆเมยๆนี่
มีผู้บนว่ากันถือเลขสิให้อันไม่ล่ำ
ปาดโทษปาดโทษ
เออ
โอ
ฮะ
้
โอ้ออกมายายใส่ให้มาออกมายายใส่ให้มาออกมาก่อน
อา มามาลูกมามาเออวันนี้จะได้เห็นเออ
บัดที่นี่กะกวยเจ้าของอุ่นต้นอุ่นต้นอยู่
เออ เออ
เอากูเป็นอีหยังมานอนอยู่จังสี่กูเพียงมานอนบ่เรียบร้อยกูสิมาอาบน้ำอีหยังอยู่กรุงเทพนี่พะนะ
เออ โอ
โอ้ครับผม
้
ในความฝันน่ะนะ
ในความฝัน
อืม
บัดที่นี่ก็เลย ขึ้นไปเทิงห้องตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือพุ่นแม่ค่ะแต่อยู่กรุงเทพสมัยพุ่นมาออกมายายใส่ให้
อืม เออ อืม
โอ้
มาเร็วมาเร็วมารำด้วยมาอุ๊ยวันนี้จะได้รำด้วยป๊าดโธ่ทำไมสวยจังเลยเอ
น่ารักจังเลย
มา
๊ยสวยจังเลยนี่เนี่ยโอ้โฮ
โอ้ยไปหยังซะพอ
อืม
บัดใดแท้หมู่เจ้าสิมาคุ้มให้แก้สุดจังไดเพิ่นก็บ่แก้แต่มื้อเช้านี้
โอ้ เออ เอาครับ FC ครับเมื่อยๆ
เอาเบิ่ง
โอ
เพิ่นสิ้รำให้เบิ่งมื้อนี้นะครับเนาะ
เดี๋ยว กระดาษเบิ่งยายใส่ให้เบิ่งเดี๋ยว
อืม
เพิ่นให้
เออ
บัดที่นี่ข่อยก็บ่หยังข่อยก็จะเดินตื่นขึ้นมา
น้องแก้
เออ
ซื่อๆเพราะว่ากูไปนอนอีหยังไปหานุ่งสินเจียนเอิกอีหยังอยู่กลางกรุงเทพว่าซั่น
อืม อืม
โอ
โอ้
กับก็ลืมไปแล้ว
้
เออ
ความฝันนั่นคือลืมไปแล้ว
เออ เออ
บัดที่นี่ ผู้เพิ่นมาแก้บนน่ะนะเขาเจ้ามาจากกรุงเทพกับไทยขอนแก่นนั่นเพิ่นมาแก้บนเพิ่นมานำกันหลายคน
เออ โอ้ เออ เออ
เพิ่นมาฮอดเพิ่นลงรถข่อยเลยออกไปรับเอ้ามาซั่น
อืม
แม่นผู้โทรมาอันว่าสิมาแจ้งว่าสิมาบ่นี่แม่นจ้าว่าซั่น
เอออืม
เพิ่นซื้อแม่
อืมอืม
มันดูดีแล้วเดี๋ยวจังใส่ลูกเดี๋ยวจังใส่เดี๋ยวยายเว้าความฝันสู่เพิ่นฟังก่อนเพิ่นซื้อแม่ดวงกมล
เออมันหลุดอีกแล้วอืมเออ อืม อืม
เพิ่นว่าเพิ่นสิมา
อืม
อาบน้ำให้ปู่
โอ้
อาบน้ำให้ปู่
เพิ่นมาจากกรุงเทพน่ะเพิ่นมาอาบน้ำให้ปู่
เออ
ข่อยก็งงคือกันว่าอาบน้ำยังไดหนาวก็ดอยข่อยคิดในใจแต่ข่อยยังบ่ปากดอก
เออเออ
ข่อยเลยคิดพ้อความฝันเจ้าของได้บาดนี้ป้าบบัดนึงว่าไปนอนอยู่กรุงเทพไปนอนจีนเคียนเอิกสิอาบน้ำพะนะ
เออ เออ
เออ เพิ่นเอาข่อยเลยสอเพิ่นเจ้าคิดจังใดเจ้าจังใดเจ้าจังสิได้มาอาบน้ำให้ปู่ว่าซั่น
เออ
โอ้ยเจก็ตั้งแต่บนพุ่นละว่าซั่นบนว่าให้ลูกอันช่วงลูกเศร้าตั้งแต่ลูกเข้าห้องผ่าตัดพุ่นละ
เออ เออ
บนแล้วแล้วก็บ่แม่นบ่ได้มาแก้เพิ่นใส่ลูกเพิ่นมาอยู่เพิ่นใส่ลูกชายเพิ่นมาแก้ว่าซั่นมาแก้บนน่ะนะ
อื ม
ค่ะ
อืม
แต่ว่าอัน บ่แล้วอันนะเอามันเป็นหยังจังบ่แล้ว
เออ
โอ้ยอีฉันนี่ล่ะได้ลั่นปากออกมาว่าสิมาว่าสิมาไหว้เพิ่น
เออ
สิมาพี่
ว่าสิมาพุ่นละเว้าตั้งแต่ปางเขาเจ้ามาอาบน้ำพุ่นแม่จำได้บ่
เออ เออตั้งแต่สงไอ้ปูตั้งแต่มา
ตั้งแต่พุ่ นตั้งแต่ ส้นสงปูตั้งแต่ย่าม
ปี
ปีที่แรกพุ่นน่ะปีกายพุ่นน่ะสงกรานต์พุ่นน่ะ
ปีกายสงกรานต์ เออ
พุ่นนะ เพิ่นเลยว่าอัน
อืม
มันบ่แล้วปะนะข่อยได้เว้าว่าสิมาอาบน้ำให้ปู่ปะนะ
เออ
มันเป็นบ่แล้วข่อยเลยได้มาใหม่ปะนะ
อืม
บัดที่นี่อัน เฮ็ดหยังแล้วเลยมานั่งจุ่มกันอยู่นี่
ค่ะ
อืม
ลูกชายเพิ่นน่ะ
อืม
เลยฝัน
ฝัน
ตอนมานั่นน่ะ
เออ
ฝันว่าพ่อแม่พี่น้องในรถซุ่มในรถนั่นโสกันจกเจกจกเจกอยู่นั่น
เออ
ซื้อเลขหยังดีเฮาว่าซั่น
โอ
เออ้
โอ้้
เขาเจ้าโสกันบัดนี้อ้ายนั่นเลยว่าอันเห็นแม่ใหญ่เฒ่าๆย่างมาผู้เฒ่าว่าซั่น
เออ
สู้สิโสกันยังยากสู้ก็ซื้อซีซีนั่นเด้มันจังบ่ได้กลับ
โอ
พันน้นะ
เออ
บัดที่นี่ก็เออซีซีมึงเจ้าจำไว้เด้อมึงเจ้าอย่าลืมว่าซั่นมันบ่แม่น ง่ายๆดินี่คันฝันจังซี่
เออ
คันผู้มาคันเกิดฝันเกิดอีหยังจังซี่ให้จำไว้ว่าแม่นแล้ว
อืม
เพิ่นเลยสอ อันเจอันคือว่าเจฝันว่าได้ไปอาบน้ำอยู่กรุงเทพก็จังได๋เว้าให้ฟังแหน่ฮะเจมันเป็นเลขปะนะ
อืม เออเออ
ข่อยก็เว้าความฝันอีกรอบนึงบัดนี้ข่อยเว้าความฝันให้เพิ่นฟัง
อืมอืม อืม
เจจำถนนเขาซอยได้บ่มีเลขอีหยังว่าซั่น
อ๋อซอยที่เท่าไหร่เห็นบ่
บ่ เออซอยที่เท่าไหร่ว่าซั่นเออข่อยเลยว่าข่อยจำเลขซอยบ่ได้ดอกแต่ว่าเบอร์ห้องข่อยนั่น44/4ว่าซั่น
เออเออ โอ้
เบอร์ของข่อยนั่น44/4นั่นละเลยเป็นที่มาของ
เออ โอ
44 ค่ะ
้เออ
ถือ
อืม
กันเบิดอีพ่ออีแม่
อืม
แล้วที่ปาฏิหาริย์ก็นั่นบาด
เออ
อืม
ข่อยเสี่ยงเลข
เออ
ข่อยลืมข่อยหลงมือเลขออกเขาว่าเลขสิออกก่อนมือหนึ่งเด้อนั่นน่ะ
เออ
อ๋อ
ข่อยเลยหลงข่อยเลยนอนเสี่ยงยามกลางคืนว่าสาธุเด้อคันเลขสิออก 641ให้ฝันว่า
เออ
เอาสิดีกว่าให้ฝันว่าเห็นเล่นอยู่กับเมยเมยเพราะว่าเมยเมยมันเกิดวันที่16แม่นบ่ข่อยก็จำได้ว่าเมยเมยมันเกิดวันที่ 16ข่อยเอาเสียงมาให้ฝันว่าได้เล่นอยู่กับเมยเมยนี่ล่ะคันเลขสิออก641มื้ออื่น
เออ เออ อืมอืม เออ
ให้ฝันว่าได้อยู่กับหลานนี่ล่ะว่าซั่น
อืม
ข่อยละนอนฝันว่าได้เล่นอยู่กับหลานอยู่เบิดคืน
อืม
ตื่นขึ้นยามมื้อเช้าข่อยก็ส่งเลขเลยบาดนี้ 641 41 44ข่อยก็ส่งไป
เออ เออ
ส่งเจ้านั่นเจ้านี่ส่งไป
อืม
ที่สำคัญลงในเฟซเสร็จแล้วบาดนี้เพราะว่าคิดว่า
เออ
มือเลขออก
เออ
อืม
เอาเขาก็แปลกใจเนาะซึ่งเจ้ามือเขาก็มาถามเอายายว่าซั่น
อืม
ซื้อเลขหยังนี่
อืม
รัฐบาลไทยแม่นบ่ว่าซั่น
เออ
เอาก็รัฐบาลไทยนี่แหละรัฐบาลไทยบ้าติมันบ่แม่นเลขออกมื้อนี้
เออ
พูนมื้ออื่นพุ่นแต่ว่ามื้อนี้ออมสินออกคันออมสินออกก็เอาเลยบ่ต้องคืน
<laughs>
ไปเลย
เออ
คันออมสินออกก็ไปเลยว่าซั่น
เออ เออ
ธนาคารนี่ก็ไปโลดว่าซั่น 641 4144
เออ เออ
ให้ว่าซุ่มในเฟซ พากันไปซื้อออมสินเสร็จแล้วบาด
โอ
เออ
เพราะว่าข่อยลงเลขปกติข่อยสิบ่ลงเลขว่าโค้งสุดท้ายเด้คันมื้อบ่แม่นมื้อเช้าเลขออกน่ะ
้
เออเออ
เพราะว่าข่อยถ้าฝันก่อนถ้าฝันขึ้นสุดท้ายนั่นถ้าผู้ใดเป็น FC ในเฟซนี่สิรู้
อืม อืม
จังใดจังไปลงเลขมื้อนั้นเขาก็พากันไปซื้อเสร็จแล้วบัดนี้
เออ
ออมสินออกมาจังได๋ยังออก641พอไหว
โอ้
ตึ้มโลดบาทนี่แม่บาดนี่
เออ เออ
ที่สำคัญเจ้ามือเลข
เออ
ผู้บ่เคยซื้อ
เออ
ซื้อน้ำข่อย
เออ
เลียนแบบว่าซั่น
เออ
ซื้อน้ำ
อืม
โอ้ยอีพ่ออีแม่เกิดมาในชีวิตบ่เคยถือเลขสามตัวจักเที่ยสิเป็นลมแล้วสิหัวใจวายตายตายตายแล่นอ้อมเฮียนอยู่นี่ว่าซั่น
เออ เออ
ถือเลขดีใจหลายด
ดีใจหลาย โอี
ใจห้ลาย
อืม
พากันถือเลขธนาคาร641บาทนี่ เอาบาทนี่ว่าซั่น เฮ็ดจังใดล่ะบาทนี่ว่าซั่นกูหลงมือแม่สูคือสูซะตั้งเป็นโชคสิถือดอกซั่นดอก
อืม เออ
ปกติกูบ่เคยลงเลขคันก้อนมือเลขออกจักเที่ยกูสิลงเช้ามือเลขออก
เออ
พากันถือสามตัวเบิดสุคนตรงตัวเลขจังมีแต่41กับ44บัดนี้
เออ
ก็พากัน เมียนซะตัวผู้มีทุนตั้งแต่
เออ
อืม
641นั่นก็ร้องเมืองเสร็จแล้วบัดนี้
เออ
อืม
โอ้ยโทรมาเลขออกนะ
เออ
เอ้ยเกิดมาวาสนาหัวตะเคยเป็นบุญตาเห็นเงินแสน
เออ เออ
สัตตัวบัดนี้ผู้ลางคนก็เห็นเงินล้านโอ้ยดีใจนำสุขุสุคน
เออ บ่เป็นผู้เดียว
ผู้เดียวจังใดเจ้าก็เบิ่งคนแตกมาเจ้ามา
เออ
มันไผเจ้าก็ไปซ่องเฟซข่อยเป็นหยังมันผู้ใดเขาสิบ่ถือผู้บ่ถือก็คือ
อัน ได้ยินแต่ว่า44ล้านแตกว่าซั่นว่าเอ้าเจ้ผู้เดียวบ่ว่าซั่นแหน่
ต้องไปซ่องเฟซค่ะต้องไปซ่องเฟซซ่องในเฟซบุ๊กในเฟซในไลน์ถือเบิดค่ะคือผู้ในเฟซในไลน์
เออ เด้ โอ้ โอ้ เอายินดีกับผู้โชคดีปีใหม่ครับซี่ครับ
ในเฟซในไลน์ได้ส่งให้เบิดทุกคนผู้ใดขอมาก็ได้ส่งให้ค่ะรอบนี้ส่งฮอดในไลน์ค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แห่งว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่สองมือซ้อน
แตกตึมเลย โอ้ย
ถัดมามือเดียวบาดนี้
เออ
741จังมาแตกสามตัวอีก
โอ้
บ้านนี่เห็นไหม้
โอ
โอ้
บ้านนี่
อืม
วัน
สรุปแล้วคือเบิด
ทั้งหมดเลย
เบิด
โอ้ยเฮ่จนจน
อื
อืม
ม
บ่มีหม่องที่ไป ถืกหลาย
ผู้เบิ่งหมู่เจ้าก็บ่แม่นบ่มีโชคทีเดียวเด้อบาด ผู้เบิ่งช่องหมู่เจ้า อัน 095 นั่น
เออ
ที่หมู่เจ้าเขียนไปนั่น โอ้ ออกลาวสามตัวนั่นกับทะเบียนรถมหาเฮงอีหยัง 250 นั่นน่ะ
เออ
ผู้เบิ่งก็บ่ได้เสียเสียทีเดียว อันผู้ศรัทธาในปู่ในย่านั่นก็แตกสามตัวคือกัน เพียงแต่ว่าคนละอันเท่านั้น
เลขตัวไหนลูก
จังสิลงให้อันรัฐบาลไทย คันมื้อใดหลงลงหลงโหลหลงโหลดก็แสดงว่าต่างประเทศนั่นล่ะค่ะ
ฮะ
ค่ะ
09
09
ฮะ เป็นไงคะ
ฮะ จริงไหมลูก
จริง
ออกจริงนะ
ก็ยังว่าอัน
09 ออกจริงๆ
ก็จังว่าเพิ่นนี่เป็นหยังจังได้ลำ
เดี๋ยวจะได้ลำแล้วนี่
ที่ว่าอยู่ต่างประเทศเขากลับมาบ้าน เขามาไหว้ปู่
น้องเมยเมยบอก 09 ด้วยครับ เอฟซีครับ
ถืกเลข สิให้หลานน้อยนี่ฟ้อนให้เบิ่งเด้อ
เต็มๆ ครับ เอฟซีครับ 09 ออกจริงๆ นะครับเนาะ เอฟซีครับ
ว่า
ได้ยินชัดเนาะครับ เอฟซีครับผม
คนเบิดหมู่ได้เบิด บ่ได้แต่พ่อใหญ่น้อยผู้เดียว
เลขตัวนี้ 09 มาแรงครับ เอฟซีครับ
ผู้เดียวบ่ถืกเลข
จริงไหมลูก
จริง
ตัวไหนนะ
เป็นหยังเพิ่น
เลขออกตัวไหนนะลูก
09
09 โอ้ เมยเมยบอก 09 เต็มๆ ครับ เอฟซีครับ สำหรับคลิปนี้เมยเมยบอก 2 ตัวนะครับ เอฟซีครับ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
เออ หมามัน